Good morning ทุกคนยามเช้านะคะ เสียงเบลยังแบบเออโดเรมีฟาโซลาทีโด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebellboo มืดไหมอ่ะสว่างขึ้น วันนี้นะคะทุกคนเบลก็จะมาทำอิฐนะคะ ที่เราซื้อขึ้นไปไว้เมื่อวันก่อนนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เบลก็ยังไม่รู้นะคะว่าไอเดียของโอ๊ตเนี่ยประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวให้โอ๊ตมาอธิบายอีกทีนึงแล้วกันเนาะแง่เมื่อวานฝนตกเปียกเลย แล้วจะยกยังไงอันเนี้ย โอเคไม่เป็นไรนะคะทุกคน ให้อาหาร ไอเด็กดื้อกันก่อนดีกว่านะคะ เด็กเลย ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆ แป๊บนึงหยุดก่อน กินกัน สวัสดีค่ะซามูไร มานี่มาหาพี่เบลมาเร็ว มานี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วเก่งมาก ขอลูบหัวหน่อย เก่งมากเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากขอลูบหัวหน่อย จึง ถ้าโอ๊ตมาแล้วนะคะเราก็จะเริ่มทำอิฐกัน โอ้โห ใส่กางเกงเสร็จยัง
กำลังไปยกอิฐยังไง
ก็นี่ไงเราโอ๊ตอยู่เนี่ย
ก็เดี๋ยวอิฐขึ้นก่อนอันดับแรก เอาอิฐขึ้นแล้วเดี๋ยวก็เราก็กองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ยกแล้วก็ถูแล้วก็เอาอิฐวาง
ยกแล้วก็ถูเขาว่านะทำไปเลยทีละ step ไหมเพราะว่าถ้าอิฐเอามาวางไว้มันจะสกปรกนะเพราะมันเปียก
งั้นทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาอิฐขึ้นมา
ใช่ต้องทำความสะอาดก่อนแล้วเอาเอาค่อยๆทยอยเอาขึ้นมาเลยแล้วพอเอาเอาขึ้นมาปุ๊บก็ใส่กรงเลยเดี๋ยวเขาไปทำผ้าให้แม่บอกว่าลองอิฐเฉยๆไม่ได้ต้องเอาผ้าด้วย
ใช่ โอเค
โอ๊ตบอกว่าให้เอาผ้าม่วงๆโอ๊ยพี่โน่ พี่โน่ พี่โน่ คือตอนนี้มันมีเสื้อที่แบบไม่ใช้แล้วเยอะ <laughs> เสื้อเด็กๆอะไรเงี้ยบางทีเบลก็จะ แม่เบลก็จะมาเป็นผ้าคีริ้วแล้วอะไรเงี้ยนะคะนี่ นะคะอันนี้เบลใส่ตั้งแต่ประมาณป สี่ได้มั้ง แต่ว่าพังหมดแล้วนะคะยางยืดเลยพังหมดแล้วนะคะเดี๋ยว มันยืดจะจะยืดยังไงแล้วอ่ะทุกคนขาดไปหมดแล้ว ต้องใช้กี่ผืนอ่ะโอ๊ต
สองหกผืน เอ้ยแปดแปดผืน
เสียงดังมาก งงอีกอย่างหนึ่งเมื่องั้นทำไมเราถึงไม่เอาอิฐสักสี่ก้อนที่ต้องใช้กับ กรงในในพื้นที่นั้นๆมาก่อนนะไม่ต้องยกทีเดียวทั้งหมด
ก็ได้
เออแล้วก็พอถูปุ๊บก็เอาเข้าเลยพอถูปุ๊บก็เอาเข้าเลยถูปุ๊บก็เอาเข้าเลย
เออ
ดีไหม
ดีว่าเขากำลังเอากองออกมาใช่
ใช่มันเอากรงออกมาแล้วทีเดียวไง
ใช่ใช่เดี๋ยวเอามาสี่ก้อนก่อนแล้ว
ตอนนี้ก็ได้อิฐมาแล้วนะคะสี่ก้อนเนาะโอ๊ตบอกว่าจะเอา กงกงละสี่ก้อนเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้อิฐเริ่ม มีรอยสกปรกนะฝนมันตกโอเคข้างในนี้มีแมงมุมไหมเช็คก่อนมีแมงมุมไหม มันไม่มีนะคะ โอเคปลอดภัย โอเคนะคะทุกคน เห็นความมันบนใบหน้าของเบลหรือเปล่านะคะทุกคน ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะช่วยกันทำคนละไม้คนละมือหนักนะคะทุกคนมาเราดูผลงานกันดีกว่านะว่าทำเสร็จแล้วมันเป็นยังไงบ้างหน้าตานี่นะคะก็เป็นหนึ่งอันเนาะเห็นไหมพอจะพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะกวาดข้างใต้ได้เลยเห็นปะคะไปห้องเด็กกันอะไรเนี่ย เป็นไงครับวันนี้อดออกกันนะครับ วันนี้อดออกกันนะครับเดี๋ยวก็ปลุกเพื่อให้ออกแป๊บนึงเดี๋ยวขอลอง โอเคก่อนเนาะ ออกคืนนี้แล้วกันก็ทำให้กวาดได้ง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันก่อนนะคะว่าพอปล่อยพีโน่แบมบี้เดี๋ยวปล่อยแบมบี้ก่อนเนาะ
ปล่อยแบมบี้ก่อน
นะคะว่าเขาจะกระโดดขึ้นมาในกรงที่สูงขึ้นได้หรือเปล่านะคะเขาอาจจะงงเอ้ยปกติไม่เคย งงไหม ไม่งงเลย
งง
เอ๊ได้อยู่
อะไร มันยาก จริงๆต้องมีฟิวเจอร์บอร์ดปิดนะตรงนี้ เดี๋ยวฉี่ใส่เตียง
ไม่เป็นไรมั้งฉี่ก็ฉี่ไปดิ
เข้าเตียงนะ
เข้าเหรอ
เออ
เดี๋ยว
มันน้องพีโน่อะมันชอบอย่างนั้นนะ
พี่โน่ไม่ทำแบบนั้นหรอ
อาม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  อยู่กับพีโน่น้อยอ่ะ เขาอ่ะเป็นกาวพาง
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยนะคะก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะคะเมื่อกี้รีบไปแล้วบ๊ายบายรีบไปก่อนนะคะโอ๊ตขีบนนะคะบ๊ายบาย